สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับทางช่องบุญมาพาโชคเนาะค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชคมีโอกาสได้พ้อกับ คุณตาฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันแม่นมาทุกงวด เพิ่นฝันได้เลขมาต่อกันสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเฮากะมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ บ่แม่นคุณตาดอกค่ะ คุณลุง คุณลุง โทษค่ะ เว้าผิด คุณลุงฝันแม่นค่ะ อันเป็นจั่งใดก็คือได้ยินข่าวว่าฝันดี
โอ้ย ฝันก็ฝันอยู่นั่นน่ะ แต่มันสิแม่นบ่แม่นน่ะ แต่พอคือตะเก้ามันก็แม่นอยู่นะ
เออ แต่ว่าทุกงวดที่ฝันน่ะ มันถืกซุงวด
ฝันต่องวดก็มันมีฝัน 57 กับ 59 ฝันต่องวดเด้นี่
ตั้งแต่ต่องวด
เลขออกแล้วได้สองคืนฝัน ไอ้ 57 59 วันนี้ก็เมื่อคืนนี้มาฝันอีกเด้อ บัดนี้ไปลงไปพุ้นน่ะ แม่น้ำโขงพุ้น ไปเฮ็ดเฮือนให้พญานาคก่อน กับหลายคน วันนี้ก้อนหินก็ฟูขึ้นมาได้บัดนี้ มันมีเลขอยู่หั่น จับขึ้นมาว่าเบิ่ง 043 022
โอ้ ได้หกตัวเลยแม่นบ่
บางงานว่า จะปากจะปากว่าซั่น จะบอกค่อยเด้อบัดนี้ว่าซั่น บักอันนั้น ว่ากูบอกมึงแล้ว โอ้ย นกปะชินกมันว่า ค่อยได้บัดนี้ เลยเอาใส่ เอาขี้หินใส่ถุงส่ง ใส่ถุงส่งบัดนี้ก็โวยหน้าขึ้นมาแล้วเมื่อบัดนี้ ว่ามันอยู่น้ำโขงพุ้นดิ
ฝันอยู่น้ำโขง
วัน
ฝันได้หกตัว
บั้งไฟพญานาคขึ้นหลายๆ ขึ้นดิ ฝันยามนี้ฝันไปอยู่หั่นน่ะ
โอ้
ฝันงวดแล้วคือกัน งวดแล้วก็ฝันได้จับปูเนาะ อยู่น้ำโขงพุ้น ว่อนบั้งไฟขึ้นพุ้น ปูนั่นเลขกระจ้าแดงขึ้นมาบัดนี้ 83 โอ้ย
โอ้ย บ่รู้เนาะ
แต่ว่างวดก่อนไป งวดอันนั้น งวด 935 คือกัน งวด 935 นะฝันได้ 835 มันก็ออก 35
โอ้ ฝันต่องวด ฝันดีมาทุกงวดตัวนี้ งวดนี้แต่ต่องวด
ต่องวดดิ งวดนี้เบิ่งรถต่องวด
ต่องวด
57 กับ 59
57 59
วันนี้มาฝันมันแปลกๆ อยู่เนี่ย เฮาคิดเบิ่ง อาจมันสิหักหลังบ่เนี่ย ฝันลงไปเฮ็ดเฮือนให้พญานาค
อ๋อ
พญานาควันนี้ก็ขี้หินมันโผล่ขึ้นมานำดินเนาะ โอ้ บักขี้หิน บักขี้หิน หินก้อนอันน้ำแม่น้ำโขงบักใหญ่ๆ นะ ต้นไม้ของเขาจับขึ้นมา เอามือจับมันขึ้นมา ที่มี 043 022
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เอาไว้ให้ข้อยแล้ว ซั่น บักนั้นปันข้อยเด้อ ซั่น บ่ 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 ซั่น เดี๋ยวใส่ถุงส่ง เออ บัดนี้ นก ข้อยสินกเจ้าเลย เจ้าปันข้อยเด้อ เออ กูสิให้มึงอยาก ให้มึงจักหน่อยอยู่ ว่าซั่น
เออ สิแบ่งให้เขา
เออ
สิแบ่งก้อนหินหรือสิแบ่งตัวเลข
แบ่งอันนั้น จักแหละ คันมันถืกก็สิแบ่งเงินมานี่
เออ ตัวใดแน่เกาะ
เลขอันหกตัวนะ
นั่นละ
เลขหกตัวมัน 034 022
034 022
มันมีเลขหกตัวจังซี้ จักสิออกทั้งหน้าทั้งหลังเท่านั้น
โอ้ เบิ่งเอา จื่อเอาเด้อพี่น้องเอฟซี ลาวก็ฝันแม่นมาทุกงวด
คันต่องวดหั่น 75 กับอัน เอามันอัน 57 กับ 59
อ๋อ
ต่องวด ต่องวด
แต่ต่องวด 57 กับ 59 บัดมื้อคืนนี้ผัดมาฝันได้หกตัว มันก็บ่แน่แล้ว อาจสิเป็นรางวัลที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าก็ได้เนาะ
ต่องวดอาจจะเป็นเลขล่างหมูเนี่ย
อันฝันเมื่อคืนนี่อาจสิเป็นรางวัลที่สอง ที่สามก็เป็นได้แม่นบ่
เออ
ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเอฟซีเอ้ย ลาวฝันได้หกตัวเมื่อคืนนี่ ตัวใดแน่เกาะ
034
034
022
022 หกตัวพี่น้องเอฟซี
มันออกนำก้อนหิน
มันออกอยู่ก้อนหินว่าซั่น อยู่
ฝันเห็น ฝันเห็นมันออกก้อนหิน ว่ามันไปเฮ็ดเฮือนให้พญานาคอยู่บาดาล
เออ ลาวว่าลาวได้ลงไปเฮ็ดเฮือนให้พญานาคว่าซั่น
เก่าพุ้นล่ะ อยู่ปากเปบ่อนอันเวินพระศุกร์พุ้นล่ะ
เออ
มันเป็นเวินพระศุกร์เลยบ่ไง บ่อนไฟพญานาคขึ้นหลายๆ
เออ
สิแม่นบ่ แต่เก่ามันก็ แต่เก่ามันสิออกพรรษา มันอยากฝันเกี่ยวอยู่
อยากฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่ตลอดติ
เออ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดบุญตลอดเด้ เฮาอยู่นำเพิ่นเด้ ส่ำนั้นล่ะ ฝันส่ำนั้นล่ะ ก็ได้
ค่ะ
สิแม่นบ่แม่นล่ะ ความฝันมันตัว
เออ กะแนวทาง เฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ คุณลุงฝันแม่นเพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะ ตามที่เพิ่น
แม่นมาหลายงวดแล้วล่ะวะ
เพิ่นก็ฝันได้มาทุกงวด งวดบางหนึ่งหันเราก็ได้ เราก็ฝันว่าเราจับปูได้อยู่หม่องเราฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
จับปูฝันได้อันเลขพายุหลังปูได้บัดนี้แดงจึ่งครึ่งเนาะ
เลข
83
83 แดงจึ่งครึ่งอยู่หลังปูว่าซั่นงวดที่แล้ว มื้อคืนนี้เราฝันมาฝันว่าเราได้ลงไปเฮ็ดเฮียนให้พญานาคอยู่หม่องเราฝันว่าเราจับปูได้
จับอันนั้นสิดอก จับหิน ก้อนหิน ก้อนหินฟูขึ้นมาจากดิน จับขึ้นมา มาเบิ่งนะสิ เลข โอ้ เลขตัวนี้กระจายอยู่นี่ ก้อนหินก้อนนั้น วันนี้หมู่ก็อยากได้นำ ได้บ่อยากให้หมู่ บอกนั่นขาบทั้งไว้ เพราะว่ามันเป็นนั่น เบิ่งก็คักกันมาเบิ่งนำกันดูท่าน แต่ก็ว่า 043 022
043 022
หกตัวเรียงกัน
หกตัว มันก็อาจบ่เป็น บ่แม่นรางวัลที่หนึ่ง มันก็อาจสิเป็นรางวัลที่สอง ที่สาม หรือเลขหน้าเลขหลังก็เป็นได้ หากพี่น้องเอฟซีมักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป เพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะ ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ กับ
มันแน่ๆ ต่องวดนี่มันอาจจะเป็นเลขล่าง
โอ้
57 59
ที่เราฝันต่องวดแล้วว่าอาจสิเป็นเลขล่างว่าซั่น 57 59 ว่าซั่น ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ คุณลุงเพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแม่นมาตลอดค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันต่องวดได้ก็ 57 59 บัดมื้อคืนนี้เพิ่นก็มาได้หกตัวเนาะค่ะ กะพี่น้องเอฟซีมักกะเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักกะผ่านไป มื้อนี้แอดกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณคุณลุงฝันแม่นเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางมื้อนี้ กะขอขอบคุณคุณลุงฝันแม่นค่ะ ถ้าเลขมันเข้างวดนี้งวดหน้า เฮากะตามเพิ่นต่อเนาะค่ะ ลาวฝันแม่นมาตลอด ฝันแม่นมาทุกงวดเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี เอาไว้เฮามาพบมาพ้อกันใหม่ คลิปใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ